ดอกของเขา อุ้ยหัก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องนะ เห็ดไข่นะ มาเก็บเห็ดในวันฝนตกพี่น้อง มาดูกันว่าจะหมานไหม ดอกแรกแหกหมานพี่น้องค่ะ จ้า วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง ขาเพิ่นไหม เห็ดไข่ไงพี่น้องจ้า ได้ค่ะ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ไชโย มาแน่ เป็นหมู่เลยพี่น้อง เป็นหมู่เลยจ้ะ เอาได้บ่ล่ะพี่น้อง ว่าดอกเขาแข็งอยู่เด้อ โอ้ย โดนฝนนะ โอ้ย หน้าเพิ่นแม่พี่น้อง หน้าเพิ่นมามุ้งคักแท้ โอ้ย นี่เละแล้วบ่ได้ ปลาพริก มันเละค่ะ เอาได้บ่ล่ะ ดอกเห็ดตีนต่ำก็มี ผุออกมา เห็ดตีนต่ำตัวนี้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เก็บเห็ดในวันฝนตก ฝนไป ยังมาที่ก็เอายาก นะ เอายาก เอายาก ดินอยู่พี่น้อง เขาอยู่ในดิน เขาหมดอยู่ในดินพี่ ดอกของเขา มีแต่ขี้ดินพี่น้องจ๋า มันดอกของเขา มันดอกของเขา อุ้ยหัก โอ้ย ไปเอาคือเก่า ดอกเป็นใหญ่เนาะ ว้า หนาโมงอยู่ เอาคือเก่า เห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ใหญ่ โอ้ มาอะไรอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดไส้เดือน เอ้า นึกว่าเห็ดละโงก ดีใจหมดเลยอีกแล้ว เห็ดไส้เดือนพี่น้อง ดอกงาม เลี้ยงใส่ตาเลยพี่น้องเนี่ย เห็ดตีนต่ำใช่ไหม เดี๋ยวมาดู พามาดูสภาพของเขา นี่แหละ สภาพของเห็ดตีนต่ำนะพี่น้อง เขาจะมุดขึ้นแบบนี้แหละ นี่ เขาจะมุดขึ้นอย่างนี้แหละ นี่ นี่ ตีนเขา ขาเขาสั่นๆ สภาพเห็ดตีนต่ำ นี่แหละ กินกับส้มตำอร่อยด้วย เขาบอกให้นึ่งค่ะ นึ่งกินกับส้มตำ จะเคี้ยวกรอบๆ กรอบๆ พี่น้อง นี่แหละ เห็ดตีนต่ำพี่น้อง ก็จะมีเป็นหมู่ขึ้นมา นี่แหละ หมู่ของเขา หมู่ของเขา กินข้าว กินข้าว กินข้าว
ไปจะว่าฮอด สิฮอด
ไอ้ของแต่ละคนกระโดด นี่แหละของเจ้าของเลยซ้ำนี่ โอ้ย พ่อเฮ็ดอันนั้นนี่นึกว่ามันเมื่อหลุดซะ แต่เอาเฮ็ดกระตาหลุดมือหนึ่งหันพี่น้องละมุนมือ <laughs> นี่ละ หักเลย หัวไอ้เห็ดไส้เดือนใหญ่ข่อย โอ้ย <laughs> เฮ็ดกระตาหลุดมือ โอ้ย เฮ็ดกระตาหลุดมือก็เบิดเท่านั้นแหละ เฮ็ดยางมานำพญพงษ์ <laughs> เอาเฮ็ดเจ้าบ่เนี่ย เอาขึ้นหน้าสะอาดแท้
บ่สะอาดจังได๋
เอ้ เอาแล้ว
ตั้งใจอยู่ตรงนี้
หน้ามันสะอาดจ้าเนี่ย มึง คือกัน เอาไปได้เห็ดละโงก เห็ดละโงกขาว อะไรเห็ดละโงกลูก
เห็ดถ่านตัวนี้
เห็ดถ่านนี่ล่ะเนาะ เป็นหมู่ เอาดีตัวแซ่บ แซ่บเด้อ
เห็ดถ่านแซ่บเด้อนี่ เห็ดถ่าน
เออ เห็ดถ่านน้อย เห็ดถ่านน้อย
เห็ดถ่านน้อยนี่นุ่มเลยเด้อ
นี่เห็ดหน้าแดงนะ เอาได้เห็ดอันนุ่มแท้ ตัวมาเขาได้แต่เห็ดเฒ่า โอ้ เห็ดอัน ก็จังเห็ดเห็ดปลาดุกแท้ เห็ดปลาดุกบ่อยู่นี่ มันคือหน้ามึนๆ
แม่มันเห็ดให้เรา เนี่ย มันกินได้บ่เนี่ย โอ้ย กินได้เบิดนั่นล่ะ นี่ดอกขาว กินได้เบิดอยู่
ว่าตรงนี้แม่น
มื้อนี้มันเห็ดอันนั้นตัวนี้
เห็ดหยังนั่น โอ้ย เห็ดอันโคก เห็ดโคกน้อย
คือบ่เอาหยังออก
นี่เห็ดโคกน้อย เห็ดตีนต่ำไม่คล้ายกัน อันนี้เห็ดถ่านจังซี่นี่ จังซี่ อันนี้เห็ดโคก เห็ดตีนต่ำ เออ กินได้
ข่อยบ่เอาอีหมูมากินบ่ได้ ข่อยบ่
เอ้า เห็ดถ่าน
แต่ว่ามันคล้ายๆกันกับเห็ดยาง เห็ดไข่หน้าน้อยตัวน้อย <laughs> เห็ดไข่น้อย เห็ดไข่หน้าน้อย เห็ดไข่น้อย เอ้ย เฮีย อันนี้พอดีเขาได้หลาย โอ้ นี่บ่เห็ดกอตัวว่างั้นน่ะ โอ้ย เห็ดกอน่ะ นี่ล่ะ ข่อยอยากได้รุ่นนี้ล่ะ ข่อยบ่เห็นจักเทื่อพี่น้อง เห็นก็เห็นดอกเฒ่าๆ ได้ฮอดเห็ดปวกเจ้านี่แม่ โอ้ คือดีแท้ เห็ดปวก เห็ดปวก ได้ฮอดละโงกพี่น้องละ ละโงกน้อย ตอนเฮาลงไป นั่นล่ะ ทางนั่นล่ะมีเห็ด ทางนั่นล่ะมีเห็ดนู่นได้ กินข้าว กินข้าว วิถีอีสานหาของป่า กินข้าวพี่น้อง กินข้าว กินข้าวป่า กินข้าวแล้วก็หาต่อนะคะ เก็บเห็ด จักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดคนพี่น้อง เจ็ดคนพี่น้อง มากินข้าวกัน ข้าวป่า หลานสาวหาเห็ดหมาน โอ้ย ยุงพี่น้อง กินข้าวด้วยบาด มึงเอาข้าวมานี่ล่ะ ปั้นเดียว
โอ้ย นี่เด้ เต็มอยู่ นี่นะ
บ้านนี่บ่หิวไหม
โอ้ หาบ่าวโมงกูบ่เห็นนั่น
โมงหลุดบา โมงหลุด หมดหลุดหัว
เออ เนาะ เห็นแต่เพิ่นผ่าน
เอาใส่ ใส่ขั่วหมูวัน มาเมืองแล้วกินพี่น้อง
อยู่ป่าน่ะมันเห็ดออกแล้วเหรอ ป่าข่อยก็พอใหญ่อยู่
ปิ้งปลา ตำแจ่ว ขนม กินข้าวปลาแซ่บๆจ้า อ่อมหมู อ่อมหมู
เห็ดไข่น้อยมันหันหลายอยู่
กินส่ำนี้ละ มื้อนี้บ่กินหลาย
กินโลด มีข้าวหลายอยู่ มากินกันหัวมันนะ
แซ่บๆนำกันจ้า กินแล้วหาต่อ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เห็ดไอ้นาแล โอ้ย เลยล้างได้บ่ล่ะนี่ <laughs> โอ้ย มันไปทางเขาแล้ว โอ้ย ถืกน้ำสิบ่เปื่อยซะบ่แม่เอ้ย เห็ดขี้กระเดือนใหญ่ เขายังไม่บาน งามๆ พี่น้อง เขาจะมีเบ้าเด้ เห็ดเนี่ยเขาจะมีเบ้า เบ้าอยู่ขาเขานะ เหมือนเห็ดละโงกไหม สวยๆ ดูเห็ดนี่กัน อ๋อ มันหนามอมคักแต่พี่น้องเอ้ย เห็ดตีนต่ำ แล้วก็จะเป็นโมงสิมา เนี่ย เห็ดตีนต่ำพี่น้อง ไปล้างนึ่งไว้ กินกับส้มตำข้ามปีก็ได้นะ อร่อย เห็ดอะไรนี่ เออ บ่ เห็ดแต่ละดอกก่อนละว่า สิไปแต่ทางเขา เห็ดไข่เนาะ <laughs> เห็ดไข่เขาก็พอจะเห็ดไข่เฒ่า เห็ดนี่แหละที่อยากได้นี่พี่น้อง เห็ดนี่แหละที่ข้อยอยากได้นี่ มันก็ดอกน้อยแท้ โอ้ย เขาเจ้าได้แต่ดอกน้อย เห็ดนาแล เห็ดนาแล งาม อิงต้นไม้อยู่ มีสองดอก เนาะ บรรยากาศเก็บเห็ดพี่น้อง มืดครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยังมาอยู่ <laughs> ยังพากันมาเนาะ งามบ่ โอ้ย <laughs> พี่น้อง นี่เราก็อยู่ผู้เดียวละ นี่เราอยู่ผู้เดียว ดอกเดียว โอ้ย มันมีใครไม่เคยเป็นบ่ มีบ่ อะไรจังอยู่ผู้เดียวละแม่น ละโงกเหลือง โอ้ย โง่อีกบ่จ้า ตีนต่ำดอกใหญ่พี่น้องนะ เคยเห็นบ่ <laughs> ว้าย เห็ดตีนต่ำใหญ่ เขาสมบูรณ์หลายพี่น้องละ เป็นเห็ดตีนต่ำเนาะ ตีนเขา ขาเขาสั่นๆ ดอกโอ้ เอาเมือบ้านเลยพี่น้อง โอ้ มันเขาผุดขึ้นเนาะ แตก หน้าแตกเบิด มาพี่ มาพี่ เอิ้นกันกลับบ้านแล้วจ้ะ โอ้ จะไปได้เห็ดปลาดุกอยู่สิ มางามจ้ะ เออ ลุงพงษ์ก็ได้เห็ดปลาดุกนี่ เออ งาม
มีแต่เราน่ะได้ ข่อยบ่ได้ ถามเราเป็นหยัง
เราได้จักดอกดอก
มาถามซื้อเรา
โอ้ ติ เออ
แต่ว่าเห็ดข่อยกินบ่เป็น ข่อยบ่เอาเด้อ
เรียกเอา แต่ว่าบ่มีแนวเบียร์ดอก
ข่อยย้านบ้านข่อยมันเหี่ย
มันกินประจำเห็ด
เตี้ย อ๋อ <laughs> เอา อันนี้กันอยู่กลางป่าเลยบาดนี้ <laughs> เหมาตาเลยบ่จ้ะ เอาเลือกเอา ยายเลือกเอา เลือกเอาอันใด เห็ดอันใดเจ้าของกินนั่นล่ะ
กินเป็นบ่ เห็ดไข่นั่น
เห็ดหนังวัวตัวนั้น
เห็ดอันใดเจ้าของกินก็เอา
เห็ดตีนต่ำเห็ดนั่นก็เป็น
เฮ็ดกินบ่เป็นก็บ่เอา
ก็แม่นละเนาะ บ่เคยกินมันก็บ่กินคือกัน
บ่เก็บเอา
แต่บ่เคยกินก็บ่เอาคือกัน
ดอกน้อยนี่ก็ดอกดอก
บ่เคยก็บ่เอาดอก
แม่น ยายกำลังมาซะบ่ คือบ่ได้เห็ด
ข่อยมาข่อยบ่ได้ หลานข่อยได้อยู่
โอ้
เด็กน้อยมันตาดี
จำหน่ายกลางป่าเลยพี่น้อง จำหน่ายกลางป่า
ยายจะได้บอกว่าบ่มีเห็ดเบี้ยดอก
เพิ่นจำหน่ายกันกลางป่านะ บ่ให้ลาวเลือกเอาว่าลาวกินเห็ดใด ลาวให้ลาวเลือกเอา โอ้ พ่อใหญ่พงษ์เพิ่นหมานแล้วนะ นี่เห็ดภูขา ได้หลายอยู่พี่น้อง ตอนหน้าเห็ดทั้งมุน นี่เห็ดอันนี้เนาะ เห็ด เอา เอา อะไร
อันนี้ข่อยกินบ่เป็นข่อยบ่เอาเด้
<laughs>
ก็นั่นล่ะ กินบ่
เออ ให้เพิ่นเลือกเอา
กินบ่เป็นบ่เอา
เออ แล้วก็เรียกเอาแต่เห็ดไข่เห็ดขาวเบิดน่ะ มันมีแต่เห็ดมุนๆ เห็ดดี เราเรียกเอาเบิดแล้วน่ะ เจ้ามาเก็บให้เพิ่นบ่
เอามาเก็บให้เพิ่นนั่นแหละ
เก็บให้เพิ่น โอ้ย ก็ยังบ่รู้เรื่องอยู่แม่ใหญ่นี่ก็ได้
เห็ดอัน
เห็ดหยังไงเพิ่นเบิดนั่นล่ะ
เออ เพิ่นเหมาตาแล้ว
ไปซื้อแล้ว
เออ
สามสี่ดอก
เอ้ย จะมันยังบ่ตื่นบ่เตอน้ำบ่อาบเนาะ แล้วมาเก็บเห็ดแล้วบ่ได้เห็ด เพิ่นก็เลยนี่ <laughs> จำหน่ายกันกลางป่าเลยพี่น้อง แน่นอนละ ป่าพง ดี ดี บ่ได้ไปล้างยาก สบายสบาย หยัง โอ้ เขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มา
เอ้า ไอ้คุณ
เอ้า บ่ เด็กน้อย มากับยายบ่ เด็กน้อยมากับยายบ่
แม่น
อ๋อ นี่เด็กน้อยเขาเอิ้น ลูกหลายายอยู่นี่ลูก ยายอยู่นี่ เพิ่นเอาเห็ดอยู่
แข็งดีครับ
เห็ดอันก็ขาว บ่มีเห็ดเบี้ยได้ยาย หมู่ข่อยบ่เอาเด้ คันเห็ดบ่เคยกิน บ่บายใส่ตา
เอา เพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นก็บ่เอาละเนาะ เห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่จักบ่ นี่ ที่อื่นเขากินเด้อพี่น้อง บางคนก็กิน บ้านข่อยเอิ้นเห็ดเผิ้งแง่ บ้านข่อยเพิ่นก็กินคือกันพี่น้อง บ้านยายปีกบางคนเพิ่นก็กิน แต่ว่าข่อยบ่กิน เห็ดบักอือบ่ เห็ดบักอือ เออ เห็ดบักอือนี่ มันทางอื่นเพิ่นกินเด้ แล้วบ้านข่อยบ่เคยกิน <laughs> หลายคักพี่น้อง เต็มป่าเลยนะ เต็มในป่าเลย บ่เอาจ้า พุ่นน่ะ เห็นมันน่ะ นั่นน่ะ เต็มอยู่ หาเห็ดฝนตกกันสิล่ะ มันหมานคือเก่า แต่มาโชว์กระโดดเต็มตา บู๊ย เลยไข่ดอกนี่แม่ บู๊ย มาล่ะ ป้า แล้ว โอ้ สิไปทางเขาแล้วตัวนี้ แต่ว่าเขาก็เอาได้เพราะ
กินบ่ได้อีกละ
เออ เขาก็เอาได้เพราะว่าเขาเป็นเห็ดไข่เนาะ ปนได้คือเก่า เออ อันนี้เห็ดอีหยังนี่
เห็ดไข่เขียว
โอ้ โอ้ เบิ่งทางนั้น โอ้ย กินไหม แห้งคัก โอ้ย กินเห็ดไข่พี่น้อง หอมพุ่น
เต็มตา เอามือลูบหน้าเลยว่ะ
โอ้ย นี่เห็ดเจ้าของ เห็ดตัวเอง
โอ้ย เห็ดกับผู้ทางบอกเขาว่าอย่าเข้าไปเก็บเห็ดก่อน อย่าเข้าไป
มาเถิด เมีย เมีย เห็ดตานี่ โอ้ ได้เห็ดละโงกงามแต่เพิ่น
นั่นล่ะ มันเอิ้นข่อยลงไปบนหาเห็ดนั่นล่ะมัน
นี่ล่ะ ได้สู่คนพี่น้อง เห็ดกอแดงมางามแท้ แดงดีเนาะ เห็ดกอแดงเนาะ บ่ได้ดอกใหญ่คือเพิ่น นั้นสู่คนคือเก่า บ้านแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องจ้า ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่